สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มาพบกันกับเรื่องราวของ ลายมือสื่อชีวิต กับผมขุนรัศกรครับ อีกครั้งหนึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 33 แล้วนะครับ ท่านที่เพิ่งจะเข้ามา ก็กรุณาขยับ ย้อนหลังกลับไปครับกับ EP แรกๆ ถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องราวของ วิชาหัตถศาสตร์ หรือว่าลายมือสื่อชีวิต ผมนำรูปแบบ การสอนผ่านงานเขียนของท่านอาจารย์ธงชัย ประภาสานนท์หรือ อาจารย์เสกดุสิต มากราบเรียนทุกท่านครับ ในโลกนี้ ไม่มีอะไรหนีความพยายามพ้น ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น ถ้าติดตามมาแต่ EP แรกนะครับ ก็จะเริ่มกระจ่างทีละนิดละนิดเหมือนเรา เปิดแสงไฟในห้องมืด สว่างขึ้นสว่างขึ้นจนสามารถ อ่านหนังสือออกทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ ก็เช่นเดียวกันครับ EP นี้ ดังที่กราบเรียนเป็น EP ที่ 33 เป็นเรื่องราวของการอ่านเส้นในมือจริง ไปดูภาพใน ผมนำมาลงให้ท่านดูนะครับ จะเห็นว่ามีเส้นอยู่มากมายของมือจริงๆนี้ สำหรับท่านที่ยังเป็นมือใหม่หัดขับ ย่อมจะต้องทำหน้าเบ้ เมื่อถูกบังคับให้อ่าน เพราะ การอ่านเส้นต่างๆในตอนที่เรากำลังศึกษาอยู่นั้น เส้นที่เราเห็นครูบาอาจารย์ท่านจะเขียนขึ้นมา ทำให้เราอ่านได้ง่าย เห็นปั๊บก็รู้ว่าเป็นเส้นอะไร แต่พอเห็นในมือจริงๆเข้า ก็จะรู้สึกว่ายุ่งไปหมด ผ่านอ่านไม่ค่อยออกเอาซะด้วย เพราะไม่แน่ใจ ว่า เจ้าเส้นที่ว่านั้นเขาคือเส้นอะไร แต่อย่าเพิ่งตกใจครับ ตั้งใจ และตั้งใจ ดูเส้นในมืออีกทีหนึ่ง แล้วจะเห็นว่าทุกเส้นมันอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราได้เรียนมาใน EP ที่แล้วมาครับ มาดูกันครับ หนึ่งก็คือเส้นหัวใจ ที่มีปลายเป็นสามแฉกหรือว่าเป็น ตรี ซึ่งแปลว่าเป็นเส้นหัวใจที่เข้มแข็งปลายเส้นชี้ไปถึงเนินพฤหัส บ่งบอกว่าเป็นผู้มีจิตใจที่เป็นธรรม และมีความเอื้ออารี มีความรักที่มั่นคง 2. คือเส้นพฤหัส ที่พุ่งปลายลงไปแตะกับเส้นชีวิต บ่งถึง การเป็นชีวิตที่จะมีความรอบรู้ค่อนข้างสูงและมีอำนาจในตัวเอง 3. ต้นเส้นชีวิตที่แตกอ้า หมายถึงชีวิตในตอนต้น คือตอนเป็นเด็กนั้น จะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ เส้นที่แตกนั้นยาวลงมาถึงประมาณอายุ 20 ปี บ่งถึงความลำบากที่จะได้รับ 4. เส้นคุ้มกัน ที่อยู่ห่างจากเส้นชีวิตพอประมาณ หมายถึงได้รับการปกป้องจากญาติหรือผู้อื่นที่ อยู่ห่างออกมา แต่เป็นการปกป้องที่เข้มแข็งมาก เพราะ เส้นคุ้มกันนี้ชัดและมีคุณภาพ 5. เส้นคู่ที่ตัดผ่านเส้นชีวิต ที่เป็นเกาะและยาวไปจรดเส้นสมอง บ่งบอกถึงการมีคู่ที่ทำให้เกิดความเครียดในชีวิต และการมีคู่เกิดขึ้นยามที่ชีวิตยังลำบากอยู่ 6. เส้นนี้ต้องดูให้ดีๆ เป็นเส้นโยกย้ายที่พุ่งไปต่อกับเส้นวาสนาสั้นๆ และเส้นวาสนาสั้นๆนี้ เกิดขึ้นจากเส้นหลักฐานที่เป็นเกาะยาว แปลว่า เป็นการโยกย้ายเพื่อไปอยู่ใน หลักฐานใหม่ ปลายเส้นวาสนาสั้นๆนี้แตกเป็นง่าม หมายถึงหลักฐานนี้จะต้องแยกจากเจ้าของมือในอนาคต 7. เครื่องหมายกระโจมที่เส้นอาทิตย์ หมายถึงเจ้าของมือได้รับการคุ้มกันด้านอุบัติเหตุ เส้นอาทิตย์ชัดเจน บ่งบอกถึงการเงินที่มั่นคง สมอัตภาพ ปลายเส้นแยกเป็นกรวยยาว แปลว่าเจริญเป็นลำดับ คือภาวะการเงินที่ค่อยๆเจริญขึ้นเจริญขึ้น 8. เกาะเม็ดแตงที่เส้นสมอง หมายถึงสมองที่มีความคิดพลิกแพลง สามารถแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ปลายเส้นสมองเรียว แหลมคม บ่งถึงความเฉียบแหลมแห่งความคิด ปลายเส้นนี้ตรงระหว่างเนินอังคารกับเนินจันทร์ คือสมองชั้นครู บ่งถึงสมองที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญได้ดี A เส้นวาสนาอุปถัมภ์จากเนินอังคารปลายยาวไปจรดเส้นหัวใจ หมายถึงจะได้รับการสนับสนุนให้ต่อสู้กับชีวิตจนประสบความสำเร็จ 9. เส้นวาสนาอุปถัมภ์จากเนินจันทร์ หมายถึงจะได้รับการอุปถัมภ์เป็นระยะระยะ เพราะเส้นไม่ยาวติดต่อกัน แต่ก็มีเส้นต่อไปอีก จนจรดเส้นสมอง ตรงเกาะเม็ดแตงพอดี บ่งถึงความลำบากที่จะได้รับในตอนต้น และมีเส้นวาสนาต่อจากเกาะเม็ดแตงนั้น ตัดผ่านเส้นหัวใจขึ้นไปยังเนินเสา หมายถึงได้รับความสำเร็จ และจะมีความสุขในยามชรา 10. เส้นวาสนาสั้นๆ เกิดจากเส้นหลักฐานเป็นเส้นชีวิตด้วย บ่งถึงจะสร้างหลักฐานได้ด้วยตัวเอง ปลายเส้นวาสนานี้ไปจรดกับเส้นอุปถัมภ์อ่านได้ว่าจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นด้วย เหนือเส้นวาสนานี้ไปอีกจะเห็นโคนเส้นอาทิตย์ที่แตกง่าม ทอดเส้นมาต่อกับเส้นวาสนานี้ หมายถึงการเงินที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าจะอ่านเรื่องการเงินจะต้องรวมเส้นนี้เข้ากับเส้นอาทิตย์ด้วย ซึ่งจะมีความหมายว่าเจ้าของมือนี้จะมีการเงินที่เริ่มต้นด้วยความลำบาก เพราะโคนเส้นอยู่ในที่ราบลำบาก และภายหลังจะมีความมั่นคงดี 11. เส้นชีวิตที่ทอดยาวลงมาจนกลายเป็นเส้นหลักฐาน บ่งถึงชีวิตจะมีหลักฐานแน่นอน แต่เนื่องจากเส้นหลักฐานนี้มีสองเส้นซ้อนกันเป็นรูปเกาะยาว บ่งถึงความไม่คงทน และที่ปลายเส้นมีเส้นแขนงแตกออกเป็นง่ามชี้ไปทางเนินจันทร์ ซึ่งแปลว่าผู้อื่น และมีปลายเส้น จากเส้นชีวิตอีก เส้นหนึ่งพุ่งลงมาในง่ามจึงอ่านได้ว่า เจ้าของมือนี้จะต้องแยก จากหลักฐานเดิมที่สร้างมา และจะไปอยู่ในหลักฐานที่ผู้อื่นสร้างให้ คือตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของ และตัวเองจะใช้หลักฐานที่ผู้อื่นสร้างนี้เป็น ที่หารายได้ด้วย นี่เป็นการอ่านอย่างง่ายๆคืออ่านอย่างที่ ท่านอาจารย์เสก ท่าน นำมาให้เราทั้งหลายได้ดูกันครับตั้งแต่ต้น ไม่ได้นอกเหนือไปจากที่ได้บอกเอาไว้เลย เป็นการอ่านที่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากนัก เรา ทุกท่านทุกคนที่ตั้งใจศึกษาและติดตามมาตั้งแต่ EP ต้นๆด้วยความสนใจ ถ้าตั้งใจสนใจจริงๆก็สามารถที่จะอ่านได้ หรือถ้าท่านไม่ได้สนใจมากพอตั้งแต่ทีแรกจะกลับไป เปิด EP แรกๆดู อีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะสามารถเข้าใจและสามารถที่จะอ่านได้ ดังที่ ท่าน อาจารย์เสกดุสิตท่าน มีความตั้งใจให้เราทุกคนที่ติดตาม งานของท่านนั้นได้เป็นนักหัตถศาสตร์ตัวจริง ครับสำหรับ EP นี้ครับก็เป็น EP ที่ 33 แล้ว EP ต่อไปจะเป็นเรื่องราวของ การอ่านเส้นผสม สำหรับคราวนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ